สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้นะฮะเราอยู่กันในเกม Poke Saga นะครับสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยก็จะมาวิเคราะห์ ID น้องๆทางบ้านกันนะครับก็เป็นเซิร์ฟ720นะฮะอย่าไปไงตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยละกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ติดตามเกมนี้และชมคลิปของเกมนี้ผ่าน playlist Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะแล้วก็สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้ที่หน้าช่องครับอีกช่องนึงการกด Super Thanks ขอบคุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดในช่องได้เช่นกันนะครับเมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะครับก็สำหรับเซิร์ฟนี้นะฮะก็เป็นเซิร์ฟ720นะครับอย่างที่ผมบอกอยู่ เลเวล72นะครับ VP 4นะครับผม ไปดูพลังก่อน อีครับ full ทีมไฟครับผมก็มีโฮโอนะ มีโฮโอมีกราดอนมีฮีทรานนะครับผม โอเคพลังนะครับ รวมอยู่ที่ประมาณ 1,370,000 นะครับผมขอดูอันดับหน่อยนึงนะครับผมอันดับหน่อยนึง อันดับ 9 นะครับผมเฮ้ยโอเคเลยนะครับไม่ธรรมดานะสำหรับน้องคนนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวผมมาวิเคราะห์ ID ให้คร่าวๆนะ ก็เริ่มกันที่ชุด flare ก่อนละกัน VP4 เนี่ยชุด flare มีชุดหนึ่งนะครับผมก็คิดว่าน่าจะเป็นชุด flare ที่ได้จากกิจกรรมเนาะที่ได้ตั๋วแล้วก็เปิดเลือกเอาเนาะตรงนี้ส่วนตุ๊กตาเนี่ยคิดว่าจะมีตัวหนึ่งโอเคตัวนี้อันนี้มันแจกฟรีเนาะ โอเค แล้วเราถัดไปนะฮะเดี๋ยวเราไปดูสัตว์ขี่ยังเป็นอาซัมอยู่นะก็แนะนำนะครับให้ปลดตรงนี้นะครับ มันจะได้พลังโจมตีและป้องกัน 0.2% นะครับให้กับโปเกมอนทุกตัว นะครับผมตรงนี้นะ ต่อมานะครับผมก็ ผมขอไปดู ในส่วนของโปเกมอนกันก่อน โปเกมอนในทีมครับ โอ้มีโปเกมอนไฟอยู่4ตัวนะครับมีลูคาริโอด้วยนะแล้วก็ มี เซเลบี้นะครับผม ที่น่าใช้งานได้นะ ประมาณนี้แหละที่ใช้งานได้ที่เหลือเป็นตัวธรรมดานะครับเราจะไม่พูดถึงนะครับ โอเคนะครับอ๋อมีเลจิล็อกด้วยเหรอนี่เลจิล็อกด้วยนะ แล้วก็มีเกราดอสแดงนะครับ โอเคก็อย่าไปวิเคราะห์กันข้างในเริ่มกันที่โฮโอก่อนเลยแล้วกันนะครับโฮโอก็เป็นโฮโอร่างแฟดด้วยนะครับ โฮโอนิสัยทำงานหนักเนาะก็ไม่บวกไม่ลบแต่ว่าถ้านะครับจะให้ดีๆเลยนะครับสำหรับโฮโอเนาะ ก็เป็น นิสัยยึดติดจะดีกว่านะครับ ถามว่านิสัยดูยังไงนะครับผมให้เราไปดูที่ skill นะครับ skill เนี่ยมันเป็น ATK ใช่ไหมครับสีส้ม เพราะฉะนั้นนะครับโปเกมอนโจมตีสายกายภาพนิสัยยึดติดจะดีที่สุดนะครับผมเนี่ยนิสัยมันดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้เซนนิสัย เนี่ยถ้าเป็นโปเกมอนกายภาพมันจะเป็นยึดติดนะครับกับล่าเริง ถ้าเป็น สายเวทเนี่ยจะเป็นโบราณกับขี้ขลาดนะโอเคไหมประมาณนี้ นิสัยถามว่าไม่บวกไม่ลบได้ไหมได้นะ ก็ใช้ชั่วคราวไปก่อนได้ แต่ถ้าเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนนะครับ แล้วก็ สายฟ้าเนี่ยนะครับยังรีไม่ครบนะ แนะนำให้รีให้ครบก่อน แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยก็คือรีติด speed แล้วกับโจมตีก็ถือว่าใช้ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนเรายัดนะครับ ไบแม็กซ์เนี่ยนะครับ แนะนำให้ยัด speed ก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยโจมตีแล้วก็เลือดที่หลังเนาะ ก็อย่างตัวนี้มันมี ultimate ลดเลือดใช่ไหม มันจะมี skill ที่มัน โฉบแล้วลดเลือดใช่ไหมตัวเองอะนะครับ ถามว่าเอาเลือดไปป้องกันได้ไหมก็ป้องกันได้แหละ แต่ว่ามันลดเป็นเปอร์เซ็นต์ยังไงมันก็ลดอยู่ดีเนาะ เพราะฉะนั้นก็เป็น speed นำแล้วกันตรงนี้ อาวุธเนี่ยนะครับทำไมถึงใส่เขี้ยว speed โอเคสำหรับโอเนี่ย ถามว่าใส่เขี้ยว speed ได้ไหมใส่ได้นะ แต่ถ้าจะให้ตรงสายเลยก็ใส่เป็นท่อนไม้นะครับผม เขี้ยว speed เนี่ย จะเน้นสายเร็วนะครับ ก็คือ มาถึงให้มันออก buff safeguard เอ้ยให้มันออก ability safeguard ก่อนก็ได้นะครับผม ข้างในเนี่ยกล่อง blessing เนี่ยใส่กล่อง cri ใช่ไหม ก็ได้นะครับผม ก็ใส่ตามบวกเท่าที่อาวุธเราทำได้นะอาร์พิคอนเนี่ยอัพไปเลยนะ มีก็คืออัพไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็นะครับ เดี๋ยวเลเวลสัก 80-90 เนี่ยให้ไปหาริบบิ้นมาใส่นะ มันจะเก่งกว่านี้นะครับผม ในส่วนของค่าความสนิทนะครับ ก็โอเคประมาณนี้อยู่เลเวล 90 เนี่ยนะฮะ ค่อยไปทำคะแนนผูกพันเนาะ ในส่วนของ skill ลึกลับนะครับ ก็เปิดครบแล้ว 8 ช่องใส่ skill สีทองไปแล้วประมาณ 5 ช่อง ก็แนะนำให้ใส่เพิ่มนะครับไอ้3อันเนี้ยเอาออกให้ได้ ก็ skill เนี่ยนะครับขั้น 4 เนี่ยนะครับ ก็จริงๆนะครับ ใส่ ซึมใส่ เด้งเลือดก็ได้นะตรงนี้ เพิ่มความโกรธนะมันเป็นระดับ 3 ให้เอาระดับ 4 ไปใส่น่าจะดีกว่า สังเคราะห์แสงเพิ่มความโกรธอะไรเงี้ยก็ใส่ได้นะฮะ เครื่องประดับนะครับมี Supreme 2 ตัวนะครับ ขาดเสื้อเกราะนะครับ ก็ได้นะ ก็ไปหาทำได้ วิธีทำเนี่ยนะครับไม่ยากเลยนะครับ วิธีทำ ประดับเนี่ยมีวิธีทำง่ายๆเลยนะครับ ผมมีคลิปในช่องก็คือทำจากประดับกากๆเลย ไล่ทำไปเรื่อยๆแล้วก็ใส่ซะนะครับผม ก็พยายามใส่ให้เป็นเซตมันนะครับ ถ้าใส่ให้เป็นเซตมันเนี่ยมันจะได้ stat ที่ดีกว่านะครับ มี ออฟแถว3ให้นะครับ บวกแนะนำให้บวกเป็น 22 นะ เพราะว่ามันมีร่าง master ด้วยนะฮะตรงนี้ ในส่วนของยีเนี่ย อัพยีอำนาจให้เต็มนะ ยีอำนาจเนี่ยไปเล่นเสาทองฟ้านะครับ ยีอำนาจมันจะปลด skill ยิมตรงนี้ด้วย skill ยีนนะ ถัดไปฮีทราเนาะ ฮีทรานี่ใส่ยังไม่บวกไม่ลบ ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะ ก็เล่นไปก่อน สายฟ้าเนี่ยโอเครีติด speed พลังป้องกันยัดใบแม็กก่อนได้นะครับผม โอเค แต่ว่าในอนาคตก็เปิดให้ครบแล้วก็ยัดทีเดียวให้หมดนะ อาวุธเนี่ยนะครับใส่เป็นท่อนไม้แล้วก็กล่องเบสกันคลินะครับผมใช้ได้นะ โอเค ถัดไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของอ๋อโอเค คุณสมบัติเนี่ยเขาเน้นเป็น speed โอเคก็ได้นะ ใช้ speed ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่า ในส่วนของ ถ้าอยากจะให้ตัวละครมันเก่งขึ้นอีกนะครับ ก็ไปอัพคุณสมบัติที่2ซะ อย่างเงี้ยปลดทุกอย่างแล้วเลเวล70 บวก 20 แล้วก็ค่ารวม600เนี่ยก็ไปฟาร์มซะตรงนี้นะครับ มันอยู่พวกด่าน master นะครับ ก็ทำได้ตรงนี้นะครับผม ในส่วนของ skill ลึกลับเหมือนกันยังเปิดไม่ครบนะ ไปเปิดให้ครบนะครับผม จริงๆแล้วเนี่ยการยัด skill ลึกลับเนี่ยไม่แนะนำให้ทำแบบนี้นะครับ ไม่แนะนำให้ยัด skill สีทองก่อนนะครับ ก่อนที่จะเปิดครบ 8 ช่อง เพราะว่านะครับมันเสียดาย ตอนที่เราจะเปิดให้ครบ 8 เพราะว่าเนี่ยอย่างเงี้ยเหมือนเราใช้ skill ลึกลับแค่ 6 ช่องเอง อันนี้ก็ทึบถูกไหมครับ เพราะว่ามันมีเลเวล4แล้วอันนี้ก็ว่างเปล่า ถ้าเกิดว่าเราไปกดเรียนรู้เนี่ยอาจจะเด้งมาทับสังเคราะห์แสงก็ได้ ผมบอกเลยว่าสังเคราะห์แสงนี่ก็ดีมากเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับตอนเราทำ8ช่องเนี่ยเราควรจะใส่พวกเลเวล1เลเวล1ไปก่อนเลยยัดให้เต็มแล้วค่อยใส่ระดับ4ที่หลังนะ ผมว่ามันคุ้มกว่า เราจะไม่ได้เสียดายด้วย เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณจะต้องไปนั่งล็อกนะครับอย่างเงี้ย ถ้าล็อกเพิ่มเนี่ยมันจะเสียเพชรเยอะนะครับ ล็อกไปเรื่อยจะเสียเพชรเยอะมากนะ โอเคไหมประมาณนี้นะครับ เสียดายนะครับ ไปเปิดสีทองซะก่อนตรงนี้ อุปกรณ์ก็เหมือนกันโอเค พื้นฐานนะครับ ใส่เป็นประดับสีทองได้นะครับ แต่ว่าให้ใส่เป็นเซตแบบนี้ถือว่าได้นะ ได้ stat เพิ่มเติม 15% ถือว่าโอเค นะครับ ฝึกก็เป็น 25 เนาะเขามีร่าง master ด้วยนะครับผมตรงนี้ ตัวถัดไปเนี่ยนะครับ เป็นกราดอนเป็นตัว buff ธาตุนะ ทำไมถึงใส่กินของเหลือนะครับ ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน กราดอนเนี่ยใส่เป็นท่อนไม้ดีกว่าเนาะ ตรงสายกว่า แล้วก็ได้ ability ดีกว่านะครับ แล้วก็ด้านในเนี่ยนะครับให้ใส่กล่อง blessing นะ ที่เป็นกล่องสีน้ำเงินตรงนี้ต้านทานคลิ ตัวเนี้ยมันจะเปรียบเสมือนตัวแท้งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะ ยัดอะไรที่มันถึกๆจะดีกว่านะโอเค เปิด ผมกำลังจะบอกเลยว่าคุณสมบัติให้ใช้เป็น Focus Light นะครับ แล้วก็ โอ้โห ในส่วนของสายฟ้าเนี่ย ยังไม่ติด speed นะ เสียดายเหมือนกันนะครับ ก็ยังไม่ต้องรีบยัดนะ ยังไม่ต้องรีบยัดใบแม็กอย่างนี้ยัดไปแล้วเสียดายมากเลย ยังไม่ต้องรีบยัดนะ ใบแม็กเนี่ยควรจะไปยัด speed ก่อน ยังไม่ควรที่จะไปยัดพลังป้องกันนะเนี่ย เนี่ย skill ลึกลับเห็นป่ะไปใส่สีทองหมดแล้ว แต่ว่าโอเค อันนี้อนุโลมได้นะครับ เพราะว่าใส่สีทองไปแค่ช่องเดียวแล้วก็ล็อกไว้ ส่วนที่เหลือก็ใส่เลเวล3ก็ได้นะครับ แต่จริงๆแล้วอย่างที่ผมบอกแหละ ก็คือเอาเลเวล1พวกกรอบเลเวล1เลเวล2ไปเปิดให้เต็มก่อนแล้วค่อยเอาสีทองลงทีเดียว ประหลับก็เหมือนกันเนาะนี่พูดไปแล้วนะครับผมประมาณนี้อันนี้นะครับแนะนำนะครับให้เปลี่ยนร่างเป็นPrimal กราดอนด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะเก่งกว่าตัวนี้นะเป็นร่างแบบนี้นี่เห็นไหม มันจะเก่งกว่านะครับผมแล้วก็มีร่าง master ด้วยตัวมันเอง นะครับส่วนตัวอื่นๆก็จะคล้ายๆกันตัวนี้นะครับถ้าทำร่าง master ได้ก็ทำไปเลย นะครับหลักๆก็จะวิเคราะห์ประมาณนี้ ในส่วนของการอัพพลังเนี่ยนะครับขอดูหน่อยที่ว่าอัพอะไรถูกบ้าง skill นะครับ 21 44โอเคนะครับเลเวล70 กว่าแล้วแต่ว่า เนี่ยเลเวล72 แต่ว่าทำไมถึงเปิด skill ไม่ครบนะของผมเนี่ยเปิดครบตั้งแต่70 แล้วนะ แนะนำนะครับก็เปิดตามที่มันแนะนำนะครับเปิดไปเรื่อยๆอย่าให้เกิน 50 นะครับอย่าให้เกิน 50 แล้วคราวนี้เนี่ยยิมที่จะแตะ 50 ก่อนไปยิมแรกคือยิมอโรมานะ ยิมอโรมาเนี่ยจะเป็นยิม speed แล้วก็เนี่ยก็จะเปิดไปเรื่อยก่อนแนะนำให้เปิดให้ครบก่อนนะแล้วก็อัพให้เต็มที่เลยให้ถึง 50 ทำไมต้องทำ 50 เพราะว่ามันมีการล้างนะครับ skill ได้การล้าง skill ยิมผมบอกก่อนเลยว่าพลังขึ้นค่อนข้างเยอะนะลองไปลองดูได้นะไปลองดูคลิปแนะนำอยู่นะครับผมอย่าให้เพิ่งเกิน 50 นะครับผม แล้วก็ประวัติผจญภัยนี้ผมไม่พูดถึงแล้วกัน พรสวรรค์เนี่ยนะครับ โอเคอัพตาม step เนาะไล่อัพไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับแถว2เนี่ยมันจะมี speed อยู่นะครับแถวๆนี้เดี๋ยวผมหาก่อนเนี่ยพยายามเปิดตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับผม แล้วก็ตรงไหนอีกวะสร้อยข้อมือ Z โอ้โหสร้อยข้อมือ Z นี่คือไม่ขึ้นเลยนะ ลองไปดูเซิร์ฟ700ที่ผมเล่นก็ได้นะครับ เล่นแป๊บเดียวผมไปจะสร้อย3แล้วนะครับสร้อย2นี่เปิดเลเวล48 49แล้วนะฮะคือตรงนี้มันให้พลังเยอะนะแต่ว่าเราเปิดน้อยไปหน่อยนะครับแล้วก็ล้างยังไม่ค่อยดีด้วยนะล้างไม่ค่อยดีเลยเห็นปะ แล้วก็เปิดน้อยมากนะครับดูดิเลเวล29เองอะนะครับยังไม่ถึงเลยครึ่งทางมาหน่อยเดียวเองผมเปิดนี่ไป2สร้อยแล้วผมบอกกันเลยว่าสร้อยข้อมือเนี่ยให้พลังค่อนข้างเยอะนะครับผม เส้นทางฝึกฝนโอ้โหนี้หนักเลยนะครับเส้นทางฝึกฝนนี่คือ ยังไม่ได้นะเส้นทางฝึกฝนเนี่ยคริสตัลตรงนี้ควรจะใส่สีทองได้แล้วนะครับผสมให้เป็นสีทองแล้วก็ตรงนี้ล้างให้ได้ทองให้หมดนะ เหมือนกันเนี่ยได้ติดแค่ม่วงเองนะครับ ส่วนนี้คือหนักเลยนะฮะ อย่างผมนี่ไปถึงด่านนี้แล้วนะครับ เลเวล 70 กว่าๆเหมือนกันเลยนะครับ ผมไปถึงแถวสุดท้ายแล้วนะ ก็ลองทำได้เนี่ยวิธีการก็คือย่อยตรงนี้เอานะครับ ย่อยเอา แต่มันจะใช้ทองเยอะหน่อยนะ ก็ต้องลงทุนนิดนึงนะครับ ในส่วนของ ดาวปรารถนาเนาะ ดาวปรารถนาเนี่ย โอเค basic นะ ดาวปรารถนาเนี่ยแนะนำนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณจะเอาโฮโอให้เก่งจริงๆมาเปิดจานที่3นะ เนี่ยต้องหาเงินมาอีก5ล้านนะครับผมมาเปิดได้เลยเพราะว่าเหรียญพอแล้วนะครับผมตรงนี้ มันจะทำให้เก่งขึ้นส่วนด้านในเนี่ยนะครับ เมื่อเราใส่แล้วเนี่ยให้ตีบวกหน่อยนึงนะครับ ตีบวกหน่อยนึงนะครับ สีเขียวออกเอาออกก็ได้นะครับ ใส่เป็นสีน้ำเงินได้แล้วนะ เพราะว่ามันไม่จำเป็นแล้วนะครับ ช่วงต้นเกมเนี่ยโอเคแน่นอนให้มันเป็น เขาเรียกว่าให้มันเป็นสีเขียวก่อนได้นะครับ เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันพลังน้อยใช้เป็นหน่วยจะดีกว่า แต่ว่าพอมาช่วงหลังๆเนี่ยนะครับ ตัวละครเราเก่งแล้วเนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์ดีกว่า แล้วก็ตีบวกซะนะครับ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ ที่ผมเห็นอยู่ก็ไม่น่ามีแล้วนะ หมดแล้ว นะครับผม ที่เหลือก็ไปไล่อัพให้มันเต็มที่แล้วกันนะครับ พยายามลงหมดลงอะไรเยอะหน่อย นะครับผมโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะฮะถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้า Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็กริ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ